อ่าสุขใดเล่าจะเท่ากับการได้นอนอยู่บนโซฟานุ่มๆแบบนี้ในวันที่ฝนโปรยปรายนะฮะวันนี้ก็อยู่กับโซฟานะรุ่นโดมินิกนี่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยเดี๋ยวพามาดูว่าน้องจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะสำหรับโซฟาตัวนี้นะครับสำหรับโซฟารุ่นโดมินิกนะครับมาพร้อมนะที่วางแก้วสองฝั่งฝั่งละสองใบด้วยกันอ่าเป็นที่วางแก้วสแตนเลสด้วยนะครับเวลาวางแก้วน้ำเย็นนะฮะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอับชื้นนะครับผมสามารถดึงถอดออกมาล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับโซฟาโดมินิกนะฮะเป็นโซฟาปรับนอนนะปรับเอนนอนได้นะและดึงรางกลางนอนได้ด้วยนะครับขนาดความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับก็นั่งกันไปยาวๆนะ สาม สี่ ห้า คนนะครับนะเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับอ่ามาพร้อมนะครับหมอนนะทั้งหมดห้าใบด้วยกันนะเป็นหมอนใบใหญ่สามใบอ่าใบใหญ่นุ่มๆเลยนะครับเอาไว้พิงนอนนะฮะและ หมอนอีกสองใบเล็กนะฮะอ่าสวยๆนุ่มๆนะฮะดูแบบสบายตานะครับและไม่ว่าคุณจะต้องการแบบ L ซ้ายมอง L ขวามองนะฮะก็สามารถเลือกได้นะฮะสั่งได้อีกด้วยนะที่ ซี เอ็ม Furniture เราจัดให้นะฮะตอนนี้มีโปรฉลองครบรอบ สิบสาม ปีด้วยนะราคาของโซฟาโดมินิกนั้นถูกมากนะฮะอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โห นะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะได้โซฟาเบดไปใช้ที่บ้านในงบหมื่นนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะฮะและที่สำคัญนะยังสามารถเลือกสีได้เยอะมากๆนะฮะ และสีเหล่านี้นะครับก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบผ้าอ่าหรือว่าเป็นแบบหนังแบบนี้นะครับก็เลือกสีได้นะฮะแหมแจ่มๆเลยนะครับนะยังไงก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัวจริงนะสีนะครับที่อาจจะต้องมาดูกับตาว่ามีสีใดๆให้เลือกบ้างนะฮะอ่าสามารถเข้ามาได้ที่ ซี เอ็ม Furniture นะครับก็เปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะฮะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับโซฟารุ่นโดมินิกนะครับผมวันนี้บ๊ายบาย